สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง JK โน ไว้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับช่องนี้นะคะ เราจะมีที่ดินลงขายให้ทุกคนได้รับชม กันทุกๆวันนะคะ เราเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ แต่เราเป็นเพียงแค่สื่อกลางที่มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะ ที่ดินมีเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่นะคะ ราคาไร่ละ 180,000 บาทค่ะ ขายยกแปลงนะคะ เจ้าของบอกว่าขายยกแปลงเลย มีสระน้ำนะคะ เลี้ยงปลาได้นะคะ มีบ่อบาดาลด้วยค่ะ น้ำไฟพร้อมเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ ติดถนนสาธารณะด้วยนะคะ ห่างจากถนนลาดยางเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไม่ไกลนะคะทุกคน แปลงที่ดินอยู่ในชุมชนนะคะ ไม่แออัดนะคะ วิวแบบ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศแบบว่าธรรมชาติ หมู่บ้านหนองสองห้องนะคะ ตำบลบ้านสระ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ใครกำลังมองหาที่ดินอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำเป็นบ้านพักต่างอากาศ หรือว่าจะมาจัดสรรเป็นล็อกก็ได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ไร่ละ 180,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่นะคะ พิกัดการดูที่ดินนะคะ เราใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ผู้ขายนะคะ ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ ใครสนใจสามารถทักไปเพื่อที่จะนัดดูที่ดินที่จริงสถานที่จริงได้เลยนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ